อ่านใจคนอย่างฉลาดจิตวิทยาในการเข้าใจและตีความพฤติกรรมการอ่านใจคนให้ได้อย่างฉลาด ไม่ใช่แค่เรื่องของการตีความคำพูดหรือการแยกแยะพฤติกรรมภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเข้าใจและตีความสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของคนอื่น ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ในหลายสถานการณ์ทั้งในชีวิตประจำวัน การทำงาน หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นในบทความนี้จะพูดถึงแนวจิตวิทยาที่สามารถช่วยให้คุณอ่านใจคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจาก 1. การสังเกตภาษากายหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการอ่านใจคนคือการสังเกตภาษากาย คนเรามักจะมีพฤติกรรมที่บ่งบอกอารมณ์ หรือความรู้สึกภายในตัวเองแม้ว่าจะไม่ได้พูดออกมาการสังเกตท่าทางเช่นการยิ้ม การหลบตาการขยับมือหรือการยืนอยู่ในท่าทางที่แน่นอน สามารถบ่งบอกได้ถึงอารมณ์ของคนคนนั้น ตัวอย่างเช่น การยิ้มแสดงถึงความพึงพอใจ หรือความสุขแต่หากยิ้มที่มุมปากหรือยิ้มไม่เต็มที่อาจเป็นสัญญาณของความอึดอัดใจ เพราะฉะนั้นภาษากายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการอ่านอารมณ์ความรู้สึก และเจตนาของคนอื่น โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้ว่าเราจะพูดจาสวยหรู หรือแสดงออกอย่างไร การแสดงออกผ่านภาษากายมักจะบ่งบอกความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจได้ดีกว่าคำพูดหลายๆ ครั้งอาจไม่สอดคล้องกับความรู้สึกที่แท้จริง ดังนั้นการสังเกตภาษากายจึงเป็นวิธีที่ฉลาดในการอ่านใจคนและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ในแง่จิตวิทยาภาษากายคือท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกาย สีหน้าการสบตาหรือแม้แต่ท่าทางของมือและเท้าที่แสดงออกมาจากอารมณ์ภายในและความรู้สึกที่แท้จริงของบุคคลนั้นๆ การอ่านภาษากายสามารถช่วยให้เราเข้าใจความหมายซ่อนเร้นที่ไม่ถูกกล่าวออกไปหรือแม้แต่การปกปิดสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องการให้เราเห็นจากมุมมองทางจิตวิทยาการสังเกตภาษากายช่วยให้เรารู้ได้ว่าคนรอบข้างกำลังรู้สึกอย่างไรมีความคิดหรือทัศนคติต่อเรื่องที่กำลังพูดถึงอย่างไร และแม้กระทั่งแสดงถึงท่าทีที่มีต่อเราในขณะนั้นได้อีกด้วยต่อมาเทคนิคการสังเกตภาษากายอย่างชาญฉลาดสังเกตสัญญาณที่ขัดแย้งกับคำพูด การฟังคำพูดและดูภาษากายไปพร้อมๆกันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพ ในการอ่านใจคนเมื่อคำพูดและภาษากายไม่ตรงกันต่อมาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ ภาษากายมักจะปรากฏในรายละเอียดเล็กๆ ต่อมาจับจังหวะของการเคลื่อนไหว การอ่านจังหวะของการเคลื่อนไหวก็สามารถช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ของบุคคลนั้นๆได้ต่อมา 2 การอ่านอารมณ์จากน้ำเสียง น้ำเสียงที่ใช้ในการพูดสามารถบอกอารมณ์ หรือความรู้สึกของบุคคลนั้นได้อย่างชัดเจน การพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบอาจบ่งบอกถึงความเย็นชาหรือการไม่สนใจในขณะที่น้ำเสียงที่ตื่นเต้น และมีพลังอาจแสดงถึงความสนใจหรือความตื่นเต้น หากน้ำเสียงแปรปรวนจากการพูดปกติเช่นเสียงสูงขึ้น หรือต่ำลงอาจเป็นสัญญาณของความวิตกกังวล หรือความโกรธ การฟังน้ำเสียงและจังหวะของการพูดจะช่วยให้คุณจับสัญญาณของอารมณ์ และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ได้มากขึ้น การอ่านอารมณ์จากน้ำเสียงสำคัญในการสื่อสาร ที่สามารถบอกอารมณ์ และความรู้สึกของบุคคลได้อย่างลึกซึ้งแม้คำพูดจะมีความสำคัญแต่ในบางครั้งเสียงกลับบ่งบอกความรู้สึกหรือความคิดที่แท้จริงของบุคคลนั้น ได้ดีกว่าคำพูดที่ออกมาเสียอีก น้ำเสียงที่เปลี่ยนแปลงไปสามารถบ่งบอกได้ถึงอารมณ์หลายประเภท เช่น ความโกรธ ความตื่นเต้น ความวิตกกังวล หรือความเบื่อหน่าย จิตวิทยาการฟังน้ำเสียงเสียช่วยให้เราอ่านใจคนอื่นอย่างชาญฉลาด และเข้าใจความรู้สึกที่ซ่อนเร้นได้อย่างแม่นยำ ต่อมาน้ำเสียง และอารมณ์ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งน้ำเสียงที่ใช้ในการสื่อสารประกอบด้วยหลายองค์ประกอบที่สามารถบ่งบอกอารมณ์ของบุคคล ได้แก่ความสูงต่ำของเสียง ความเร็วในการพูดความดังเสียง และความหยุดชะงัก หรือความกระชับของเสียงนอกจากนี้ยังมีลักษณะเฉพาะที่สามารถระบุอารมณ์ได้เช่น ความนุ่มนวลของเสียงความแข็งแกร่ง หรือความสะดุดในการพูดที่ล้วนเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญในการตีความอารมณ์ของผู้พูด จิตวิทยาของการอ่านน้ำเสียง ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ของบุคคลที่พูดได้แต่ยังเป็นการสร้างความเข้าใจในระดับลึกมากขึ้น เกี่ยวกับความรู้สึกที่ซ่อนอยู่น้ำเสียงมีอิทธิพลต่อการตีความสถานการณ์และช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลด้วยตัวอย่างเช่น การที่คนพูดด้วยน้ำเสียงหวานๆอาจบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ดีหรือความเป็นมิตร ขณะที่น้ำเสียงที่กระด้างอาจแสดงถึงความไม่พอใจหรือการปิดกั้นจากมุมมองทางจิตวิทยาการเรียนรู้ที่จะอ่านน้ำเสียง ช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงอารมณ์ของผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันช่วยเสริมสร้างทักษะในการฟังอย่างลึกซึ้ง และช่วยให้การตอบสนองต่อผู้อื่น มีความเข้าใจและเหมาะสมมากขึ้น 3. การตั้งคำถาม และฟังคำตอบอย่างมีสติ การตั้งคำถามที่เฉียบแหลม และการรับฟังคำตอบอย่างตั้งใจสามารถเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับความคิดและอารมณ์ของบุคคล การถามคำถามที่เหมาะสม จะทำให้คุณสามารถรู้ถึงความคิดเห็น หรือความรู้สึกของคนอื่น โดยไม่ต้องถามตรงไปตรงมา และการฟังคำตอบอย่างตั้งใจจะช่วยให้คุณรับรู้ถึงอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นๆ การตั้งคำถามและการฟังคำตอบอย่างมีสติ เป็นทักษะสำคัญในการเข้าใจและอ่านใจคนอื่นอย่างชาญฉลาดเมื่อเราตั้งคำถาม และฟังคำตอบอย่างตั้งใจเราสามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึก ความคิด และทัศนคติที่แท้จริงของบุคคลนั้น แม้คำตอบที่พวกเขาพูดออกมาอาจไม่ตรงไปตรงมาหรือไม่ได้บ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่าง การตั้งคำถามที่ดีและการฟังอย่างมีสติช่วยให้เรามีโอกาสได้รับข้อมูลที่ลึกซึ้งและจริงใจจากคนรอบข้าง การตั้งคำถามที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสามารถรับข้อมูลจากผู้อื่นได้แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ที่สามารถสะท้อนอารมณ์และความคิดของผู้ตอบได้อีก ด้วยคำถามที่เราตั้งสามารถเป็นตัวสะท้อนถึงความสนใจที่เรามีต่อบุคคลนั้น และช่วยให้เราเข้าใจมุมมองหรือความรู้สึกของพวกเขาได้อย่างละเอียด ต่อมาการฟังคำตอบอย่างมีสติ การจับประเด็น และการเข้าใจความรู้สึก การฟังคำตอบอย่างมีสติเป็นทักษะที่ต้องการการตั้งใจและการให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผู้อื่นกำลังพูดรวมถึงการจับความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในคำตอบด้วยเมื่อเราฟังด้วยความตั้งใจเราจะสามารถสังเกตเห็นอารมณ์ความรู้สึกหรือปัญหาที่ผู้อื่นกำลังเผชิญอยู่แม้คำตอบที่พวกเขาให้มาอาจไม่ตรงไปตรงมาการฟังอย่างมีสติ จะช่วยให้เรารับรู้ถึงสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจน 4. การตีความคำพูดและความหมายที่ซ่อนอยู่คำพูดบางประโยคที่ดูเหมือนธรรมดาอาจมีความหมายแฝงหรือเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกบางอย่างการพูดในรูปแบบที่เป็นการอ้อมๆหรือการใช้คำบางคำที่อาจฟังดูไม่ตรงไปตรงมาอาจเป็นวิธีที่บุคคลหนึ่งใช้ในการปกป้องตัวเองจากการเปิดเผยอารมณ์ที่แท้จริงคำพูดที่คนพูดออกมาไม่ใช่เพียงแค่คำธรรมดาแต่ยังสะท้อนถึงความคิดความรู้สึกและทัศนคติที่แท้จริงของบุคคลนั้น แม้บางครั้งคำพูดอาจฟังดูธรรมดาแต่มีหลายปัจจัยที่สามารถทำให้คำพูดเหล่านั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งและซ่อนเร้นอยู่ การตีความคำพูดและการเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ จึงเป็นทักษะที่สำคัญในการอ่านใจคนอย่างฉลาดและเข้าใจมุมมองที่แท้จริงของผู้อื่น ในทางจิตวิทยาการตีความคำพูดเกี่ยวข้องกับการรับรู้สิ่งที่คนพูด และการตีความสิ่งที่ไม่พูดออกมาบ่อยครั้งที่คำพูดที่ผู้อื่นใช้ไม่ได้สะท้อนถึงความรู้สึกทั้งหมด หรือบางครั้งคำพูดอาจจะถูกเลือกมาเพื่อลดการเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงการรู้จักตีความคำพูดอย่างฉลาด จะช่วยให้เราค้นพบความหมายที่ซ่อนเร้นเหล่านั้น 5. การสร้างความสัมพันธ์และการอ่านการตอบสนองจะช่วยให้คุณสามารถเข้าใจและอ่านใจคนได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคนรู้สึกสบายใจ และไว้ใจพวกเขาจะเปิดเผยตัวตน และความรู้สึกที่แท้จริงมากขึ้น หากคุณสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และเคารพในความเป็นส่วนตัวของคนอื่น พวกเขาจะให้ข้อมูลที่มีค่ามากขึ้น ในการอ่านใจการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เป็นหนึ่งในทักษะสำคัญที่ช่วยในการเข้าใจและเชื่อมต่อกับคนรอบข้างในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การอ่านการตอบสนองของผู้อื่นก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์เหล่านี้ เพราะการเข้าใจปฏิกิริยาหรือการตอบสนองของผู้อื่น ช่วยให้เราปรับตัวได้อย่างเหมาะสม และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าความสามารถในการอ่านการตอบสนองของผู้อื่น ถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสื่อสาร ที่มีประสิทธิภาพและทำให้เราเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์ 6. การสังเกตพฤติกรรมซ้ำๆบางครั้งการเข้าใจบุคคลหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งการพูด หรือการแสดงออกโดยตรงแค่สังเกต พฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำเช่นการหลีกเลี่ยงการพูดถึงบางเรื่อง หรือการไม่เข้าร่วมกิจกรรมสังคมสามารถช่วยให้คุณเข้าใจถึงความรู้สึกภายในได้ดีขึ้น พฤติกรรมซ้ำๆจะบอกคุณว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญและกดดันบุคคลนั้นอยู่สรุปให้ฟังได้ว่าการอ่านใจคนให้ได้อย่างฉลาดนั้น ไม่ใช่แค่การสังเกตเพียงแค่ภายนอกหรือคำพูดแต่เป็นการรวมทุกๆปัจจัยที่สามารถบ่งบอกอารมณ์ และความรู้สึกภายในได้อย่างละเอียดการฝึกฝนการสังเกต ภาษากายการฟังน้ำเสียงการตั้งคำถามอย่างมีสติ และการตีความคำพูดจะทำให้คุณสามารถอ่านใจคนได้อย่างลึกซึ้ง และเข้าใจผู้คนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ความฉลาดในการอ่านใจคนสามารถช่วยให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ และทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นอย่างยั่งยืน